สื่อมวลชนเสียงสันติขอนำเสนอรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด สวัสดีครับคุณผู้ฟังทุกท่าน พบกับศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์ในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ขอเชิญรับฟังครับ
พอกันที บัดนี้ไม่มีความเศร้า ความอับเฉา กลับกลายเป็นความหวานชื่น ความวิตก ริ้วรอยแห่งความขมขื่น ความทุกข์กล้ำกลืน มากลายเป็นความสมใจ พอกันที ไม่ต้องมาลังน้ำตา หมดปัญหา จึงมีแต่ความหวังใหม่ มีทั้งคำตอบ คอยปลอบประโลมดวงใจ ความทุกข์สิ้นไป ไม่มีแม้คราบน้ำตา องค์พระเยซู เป็นผู้ปลอบขวัญดวงใจ ให้พลังใหม่ ชีวิตอยู่เหนือปัญหา พระองค์อยู่ด้วยช่วยเหลือเอื้อเฟื้อนำพา เป็นสุขอุรามีพระองค์ผู้เป็นความหวัง พอกันที ความหลังที่พลั้งพลาดไป ยังไม่สายให้พระเจ้าเพิ่มพลัง ตั้งต้นใหม่ ด้วยใจที่มีความหวัง สดใส จีรัง ขอบคุณพระเจ้าเมตตา พอกันที ความหลังที่พลั้งพลาดไป ยังไม่สายให้พระเจ้าเพิ่มพลัง ตั้งต้นใหม่ ด้วยใจที่มีความหวัง สดใส จีรัง ขอบคุณพระเจ้าเมตตา
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพครับ รายการจุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ได้กลับมาเสวนากับท่านทั้งหลายอีกครั้งหนึ่ง เป็นการท้าทายให้ท่านคิดต่อนะครับในสิ่งต่างๆที่ผมนำเสนอ รวมทั้งประเด็นที่พระคัมภีร์ ได้ตอบประเด็นปัญหาในชีวิตของแต่ละท่านแต่ละคน เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าการจุดประกายอย่างนี้เนี่ยจะทำให้เรามีความเข้าใจชีวิตและเข้าใจสภาพความเป็นจริง ได้อย่างลึกซึ้งมากยิ่งขึ้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเข้าใจพระธรรมคำสอนขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่บันทึกไว้ในพระคริสตธรรมคัมภีร์ หัวข้อในวันนี้ตั้งชื่อไว้ว่านอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีก หลายคนไม่ได้ฟังหัวข้อนี้แล้วบอกเอ๊ะอันอย่างนี้นี่มันเป็นการจำกัดหรือเปล่า ในความเชื่อของชาวคริสต์นั้น เชื่อว่า อย่าได้มีพระเจ้าอื่นต่อหน้าเราเลย เป็นการสอนให้เราเนี่ยมีความสัตย์ซื่อจริงใจและมีความมุ่งมั่นต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียวไม่เป็นคนหลายใจ ไม่เป็นคนเหยียบเรือสองแคมแต่ถ้าเชื่อพระเจ้าก็เชื่อพระเจ้าถ้าไม่เชื่อก็ไม่ต้องเชื่อก็จบแค่นั้นนะครับเพราะฉะนั้นนอกจากพระเจ้าแล้วก็ไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลยในพระธรรมเฉลยธรรมบัญญัติได้บันทึกไว้อย่างนี้ครับที่ได้ทรงสำแดงแก่ท่านทั้งหลายแล้วนั้น ก็เพื่อท่านจะได้ทราบว่า พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้า นอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย หลายคนอาจจะคิดว่าเอ๊ะการที่ผมพูดอย่างนี้เห็นแก่ตัวมากไปหรือเปล่าเพราะว่านำเสนอเฉพาะพระเจ้าที่ผมเชื่อที่ผมเคารพนับถือ แต่อันนี้มันไม่ใช่อย่างนั้นนะครับที่ผมพูดอย่างนี้ก็เพราะว่าผมมีความเชื่อมั่นในพระเจ้าพระองค์นี้พระองค์เดียวและผมจะไม่แบ่งปันใจให้กับพระอื่นหรือสิ่งอื่นใดอีกเลยพระเจ้าพระองค์นี้ทรงเป็นพระเจ้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตของผมนั่นแหละครับคือหลักการของการที่บอกว่านอกจากพระเจ้าแล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย ท่านผู้ฟังครับลองคิดดูสิครับว่าเมื่อมีเหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดไม่คาดฝันเกิดขึ้นในชีวิตเนี่ย เรามักจะตั้งคำถามว่าพระเจ้าทรงพระชนอยู่จริงหรือพระเจ้ามีอยู่จริงหรือเปล่า ถ้าพระเจ้ามีอยู่จริงทำไมให้เหตุการณ์เหล่านี้เกิดขึ้น ยังมีพระอื่นที่ยิ่งใหญ่กว่าพระเจ้าพระองค์นี้หรือไม่ มีพระองค์ไหนหรือมีใครพอจะช่วยให้เรารอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบาก หรือจากสิ่งที่ไม่คาดฝันเหล่านี้ได้หรือเปล่า มีใครบ้างมีสิ่งใดบ้างหรือมีพระองค์ไหนบ้างที่จะช่วยเราสมหวังในสิ่งที่เราคาดหวังอยู่อีกหรือไม่หลายคนอดรนทนไม่ไหวต่อการรอคอย จึงยอมทอดทิ้งพระเจ้าที่ตัวเองเคารพนับถือแล้วไปแสวงหาพระอื่น ยอมขายตัวขายชีวิตโดยเห็นแก่ประโยชน์ที่ไม่จีรังยั่งยืน กลายเป็นคนที่ขาดความเชื่อมั่นและขาดที่พึ่งพิงและไม่เชื่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างเราทั้งหลายมา แต่บางคนยิ่งเลวร้ายไปกว่านั้นนอกจากจะไม่ถวายเกียรติแด่พระเจ้าแล้วยังกลับลบหลู่ดูถูกพระเจ้าด้วยการทำตามใจปรารถนาของตนเอง หรืออ้างพระเจ้าเพื่อเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน อ้างพระนามของพระองค์เพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ตัวเองต้องการโดยเฉพาะอย่างยิ่ง อำนาจหน้าที่ความรับผิดชอบผลประโยชน์ต่างตอบแทนทั้งของตนและพวกพ้องโดยไม่สำนึกในพระเมตตากรุณาของพระผู้เป็นเจ้าอย่างนี้เนี่ยในความเชื่อของชาวคริสต์ก็ถือว่าเป็นคนที่อกตัญญูต่อพระเจ้าผู้ทรงสร้างเรามา เมื่อเราได้ทบทวนเรื่องราวต่างๆในพระคัมภีร์ที่ผมได้นำเสนอไปบ้างแล้วเนี่ยเราจะพบว่า ในพระธรรมอพยพในวันนั้นเนี่ยมันมีพิธีที่เรียกว่าพิธีปัสกา หรือเทศกาลกินขนมปังไร้เชื้อที่บันทึกไว้ในพระคัมภีร์ที่ต้องมีเทศกาลนี้ก็ต้องการให้คนเหล่านี้รำลึกอยู่ตลอดเวลาว่า ครั้งหนึ่งในขณะที่พวกเขายังตกเป็นทาสอยู่ในประเทศอียิปต์เป็นทาสของพวกอียิปต์อยู่นั้นน่ะ พระเจ้าได้ทรงปลดปล่อยให้พวกเขาหลุดพ้นจากความเป็นทาสกลับสู่ความเป็นไทยจะต้องเร่งรีบออกจากบ้านจากเมืองในประเทศอียิปต์เพื่อที่จะไปยังดินแดนแห่งใหม่ที่พระเจ้าทรงโปรดสัญญาว่าจะประทานให้เพราะฉะนั้นไม่มีเวลาในการที่จะต้องมาอบขนมปังโดยใส่เชื้อให้มันฟูขึ้นมาก่อนไม่มีเวลาที่จะเตรียมข้าวเตรียมปลาที่จะเตรียมอาหารต้องรีบเก็บข้าวเก็บของเท่าที่จำเป็นเท่าที่มีเนี่ยแล้วก็รีบออกจากบ้านมีอาหารการกินก็เป็นพวกขนมปังที่ไม่มีเชื้อนะครับยังไม่ได้ไม่ต้องการที่มีเชื้อถ้ามีเชื้อต้องใช้เวลาในการให้มันฟูขึ้นมาเพราะฉะนั้นขนมปังแข็งๆอย่างนี้ออกจากบ้านจากเมืองประเทศอียิปต์เพื่อจะไปยังดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาให้เมื่อเราทบทวนเรื่องราวเหล่านี้เราเห็นถึงพระเมตตากรุณาของพระเจ้าที่ทรงนำคนเหล่านี้ให้หลุดพ้นจากการเป็นทาสไปยังดินแดนที่พระองค์ทรงโปรดประทานให้ แต่อย่างไรก็ตามปัญหาก็คือว่าแทนที่พระเจ้าจะนำคนเหล่านี้เนี่ยไปถึงดินแดนที่สัญญาว่าจะยกให้เนี่ยอย่างรวดเร็วนะครับไปทางตรงแต่พระองค์กลับนำไปในทางที่เป็นทางอ้อมซะนี่แทนที่ไปทางสั้นกลับไปในทางยาวไปยังดินแดนที่พระเจ้าทรงสัญญาให้ที่คิดว่าจะอยู่ใกล้ที่สุดแต่พระองค์เนี่ยนำพวกนี้อ้อมไปอ้อมมา อ้อมไปตามดินแดนของทะเลทรายแล้วก็ไปยังทะเลแดง มีทะเลแดงขวางหน้าซะอีกและจะข้ามไปได้ยังไง พระคัมภีร์บันทึกว่าสาเหตุที่พระเจ้าทรงกระทำเช่นนั้นแทนที่จะนำพวกนี้ไปถึงดินแดนที่พระองค์ทรงสัญญาให้นั่นเนี่ยไปในทางตรงไปถึงเร็ว แล้วไปทางสบายๆพระองค์กลับนำพวกนี้ไปทางอ้อมแล้วก็ไปในทางที่เป็นทางถิ่นทุรกันดารและยังมีอุปสรรคขวากหนามขวางหน้าอีกด้วยเป็นทะเลแดงที่ขวางหน้าจะข้ามไปก็ไม่ได้เพราะมันกว้างใหญ่ไพศาลเหลือเกิน พระคัมภีร์เนี่ยมีวัตถุประสงค์ว่าสาเหตุที่พระเจ้าทรงกระทำเช่นนี้ก็เพราะ ถ้าหากประชาชนหรือผู้คนเหล่านี้ที่เคยเป็นทาสจนกลายเป็นนิสัยจนกลายเป็นวิถีชีวิตของเขาเนี่ย ไปถึงดินแดนที่พระเจ้าให้เร็วเกินไป พวกนี้อาจจะกลับเปลี่ยนใจแล้วก็ อาจจะไม่สามารถที่จะตั้งบ้านตั้งเมืองได้พระเจ้าต้องการให้คนเหล่านี้มีบทเรียน เพราะฉะนั้นพระองค์ก็เลยนำคนเหล่านี้ไปในทิศทางที่อ้อมกว่า และทิศทางที่ลำบากกว่าเพราะให้คนเหล่านี้ได้มีประสบการณ์ในการที่จะเผชิญกับสงครามและความยุ่งยากลำบากเพื่อคนเหล่านี้จะได้มีบทเรียน ลองดูซิว่าถ้าพวกเขาพบกับความทุกข์ยากลำบากไม่สบายอย่างที่คิดเนี่ย หนทางไม่ได้โรยด้วยดอกกุหลาบอย่างที่คาดหวังกันไว้เนี่ยพวกเขายังพร้อมที่จะเดินไปกับพระเจ้าพระองค์นี้หรือไม่ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อคนเหล่านี้ต้องพบกับภัยพิบัติและภัยสงครามเนี่ยพวกเขา อาจจะเปลี่ยนใจแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆก็เปลี่ยนใจว่าโอ้พอพบกับความทุกข์ยากลำบากก็เริ่มบ่นแล้วก็ต่อว่าต่อขานพระเจ้าว่ากลับไปอยู่เป็นทาสเขาจะดีกว่าเพราะยังไงก็ยังมีอาหารการกินมีที่นอนมีที่หลับที่นอนพอสบายแม้ว่าจะไม่มีอิสระเสรีภาพจะเป็นทาสเขาก็ยังมีอาหารการกินและมีที่อยู่สุขสบายพอสมควรขาดอิสรภาพก็ไม่เป็นไรไม่อยากพบความยุ่งยากลำบากเพราะฉะนั้นพระคัมภีร์เนี่ยจึงสอนให้เราบอกว่าบางครั้งเมื่อเราต้องพบกับอุปสรรคปัญหาและสิ่งที่ไม่เคยคาดคิดมาก่อนเนี่ยถ้าเราสามารถที่จะผ่านพ้นอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นไปได้ เราก็จะมีความเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นแต่ถ้าหากว่าเรากลายเป็นคนอ่อนเปลี้ย แล้วก็ไม่มีความมุ่งมั่นไม่มีความตั้งใจ ต้องการแต่ความสบายสบายในที่สุดก็เป็นคนที่เลี้ยงไม่โตและเป็นคนที่เหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่อ เมื่อพบกับความลำบากก็จะยอมแพ้ซะง่ายๆพระเจ้าต้องการคนที่มีความเข้มแข็งทั้งทางความเชื่อและความมุ่งมั่นตั้งใจมีความมุ่งมั่นในการที่จะไปสร้างบ้านสร้างเมืองเนี่ย ไปอยู่ในแผ่นดินที่พระองค์ทรงโปรดสัญญาไว้ว่าจะให้เพราะฉะนั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่พระเจ้านำพวกคนอิสราเอลเนี่ยออกจากอียิปต์และวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารอยู่ในทะเลทรายถึงสี่สิบปีคนเหล่านี้ได้รับบทเรียนมากมายคนที่ออกมาที่มีอายุมากในที่สุดก็ล้มหายตายจากกันไปก็มีแต่คนรุ่นใหม่ ที่มีแนวความคิดใหม่ที่ไม่ใช่คนที่เป็นทาสหรือมีแนวความคิดแบบคนที่เป็นทาสแต่มีความคิดที่ต้องการที่จะมุ่งไปข้างหน้าให้คนเหล่านี้ได้เริ่มต้นกันใหม่อย่างนี้แหละครับเป็นพระประสงค์ของพระเจ้าว่าไอ้คนที่มันมีจิตใจแบบทาสเนี่ยให้มันตายๆไปซะก่อนนะครับแล้วก็คนรุ่นใหม่ที่จะไปสร้างบ้านแปลงเมืองเนี่ยก็ให้มีน้ำใจที่มีพระเจ้าพระองค์เดียวพระองค์นี้เท่านั้นท่านผู้ฟังครับบางคนอาจจะตั้งข้อสังเกตว่าการที่พระเจ้าทรงนำชนชาติอิสราเอลไปตามเส้นทางที่ยาวไกลอ้อมและใช้ระยะเวลายาวนานเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางเลือกที่ดีที่สุดเพราะนอกจากจะไปถึงจุดหมายปลายทางล่าช้าแล้วยังจะต้องพบกับความยากลำบากมากมายมิหนำซ้ำยังเปิดโอกาสให้กับกษัตริย์ฟาโรห์ ของอียิปต์เนี่ยเปลี่ยนพระทัยในภายหลังได้เพราะพระองค์เสียดายที่คนเหล่านี้ที่เป็นทาสเนี่ยเป็นทาสแรงงานฟรีๆและจู่ๆพวกนี้ออกจากบ้านจากเมืองไปหมดเลยและจะเอาทาสที่ไหนมาทำงานให้ฟรีก็เสียดายแรงงานทาสเหล่านี้ก็จะส่งกองทหารกลับมาตามพวกทาสเหล่านี้กลับคืนไปเพราะจริงๆหลังจากที่พวกอิสราเอลออกจากอียิปต์มาได้สักระยะหนึ่งเนี่ยกษัตริย์ฟาโรห์แห่งอียิปต์ก็เกิดความรู้สึกเสียดาย ก็เลยส่งกองทหารออกมาติดตามที่จะไล่ต้อนเอาทาสเหล่านี้กลับไปยังอียิปต์อีกครั้งหนึ่ง ฟาโรห์เปลี่ยนพระทัยแล้วก็ต้องการที่จะเอาพวกทาสเหล่านี้กลับมาทำงานตามที่เคยทำมาในอดีตจึงส่งกองกำลังออกติดตามเพื่อต้อนคนเหล่านี้กลับไปยังอียิปต์เมื่อคนอิสราเอล เห็นกองทัพอียิปต์ไล่มาข้างหลังก็ตกใจสุดขีดเพราะคิดว่าคงมีชีวิตรอดยากแน่แล้วคงจะไปต่อได้ลำบากชนชาติอิสราเอลตกอยู่ในอันตรายนะครับแล้วก็รีบเดินพอเดินต่อไปก็ไปพบกับทะเลที่อยู่เบื้องหน้าก็ยิ่งตกใจมากขึ้นไปอีกด้านหลังก็มีกองทัพอันเกรียงไกรของอียิปต์ไล่ประชิดมาติดๆส่วนด้านหน้าก็กลายเป็นทะเลที่ขวางกั้นอยู่จะไปข้างหน้าก็ไม่ได้ จะถอยหลังก็ต้องตาย ดังนั้นทางที่พระเจ้าทรงนำจะดีกว่าได้อย่างไรเพราะแทนที่ไปถึงจุดหมายปลายทางได้อย่างรวดเร็วกลับต้องมาอยู่ระหว่างความเป็นกับความตาย ข้างหลังเป็นกองทัพอันเกรียงไกรของอียิปต์ข้างหน้าเป็นทะเลแดงที่ไม่มีทางที่จะข้ามไปได้แต่ก็มีคำตอบที่ปรากฏในพระคัมภีร์ที่ยืนยันว่า พระเจ้าได้ทรงสำแดงแก่คนเหล่านี้แล้วว่าก็เพื่อจะให้ได้ทราบว่าใครเป็นพระเจ้าว่าพระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าและนอกจากพระองค์แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย แม้ในความคิดความเข้าใจและความคำนึงของคนอิสราเอลเหล่านี้เนี่ยคิดว่าตายแน่ๆถอยหลังก็ไม่ได้ไปหน้าก็ไม่ได้แต่ในที่สุดพระเจ้าทรงสำแดงความเป็นพระเจ้าว่าพระองค์ทรงอยู่เหนือทุกสิ่งพระองค์สามารถที่จะกำจัดศัตรูพระองค์สามารถที่จะแยกทะเลแดงให้กลายเป็นทางแห้งให้คนเหล่านี้ข้ามไปได้เป็นความมหัศจรรย์พระเจ้าทรงมีพระประสงค์ให้อิสราเอลเนี่ยได้พบกับสถานการณ์อันคับขันไม่มีทางเลือก พวกคนเหล่านี้จะได้เชื่อและวางใจ ในองค์พระผู้เป็นเจ้า และยอมรับการช่วยเหลือจากพระองค์เท่านั้นในภาวะที่คับขันยุ่งยากลำบากแม้จะถอยหลังก็ตายเดินหน้าก็ต้องตายเป็นช่วงเวลาที่ต้องตัดสินใจเลือกเอาระหว่างพระเจ้ากับความตายระหว่างความมีชีวิตอยู่กับความหายนะพระเจ้าทรงมีพระประสงค์ที่จะสำแดงให้คนเหล่านี้เห็นกับตาของตนเองว่า พระองค์ทรงมีอำนาจเหนือสิ่งทุกสิ่งไม่มีพระเจ้าอื่นที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระองค์ ทุกสิ่งทุกอย่างที่แม้จะมองดูเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาเนี่ยอยู่ภายใต้การกำกับดูแลของพระองค์ทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นในพระคัมภีร์ได้บันทึกว่า พระเจ้าทรงบัญชาให้ลมพายุเนี่ยพัดมาทั้งคืนพัดโหมทั้งคืน และหลังจากนั้นก็ทรงบัญชาให้ผู้นำที่ชื่อว่าโมเสสเนี่ยยกไม้เท้าขึ้นแล้วก็ชี้ลงไปในทะเลแดงทำให้น้ำทะเลแยกออกไปหลายคนก็บอกว่าอ๋อเรื่องนี้กลายเป็นปรากฏการณ์ทางธรรมชาติ แต่คำตอบของผมที่ได้ศึกษาพระคัมภีร์อย่างลึกซึ้งเนี่ยก็บอกว่าการอัศจรรย์ความยิ่งใหญ่ความมหัศจรรย์เหล่านี้ ทั้งสิ้นนั้นเป็นฝีพระหัตถ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้าทั้งสิ้นทำไมถึงพูดอย่างนี้พระเจ้าทรงใช้ธรรมชาติก็คือลมที่พัดมาตลอดทั้งคืน ให้เป็นประโยชน์ ในการทำให้พระราชกิจของพระองค์สำเร็จ และพระองค์ก็ทรงใช้คนก็คือผู้นำอย่างโมเสสในการที่จะยกไม้เท้าขึ้นแล้วก็ชี้ลงไปในทะเลเพื่อให้น้ำแยกออก แปลความได้ว่าพระเจ้าทรงอยู่เหนือทุกสิ่งพระเจ้าทรงใช้ทุกอย่าง ที่จะให้เป็นไปตามพระราชประสงค์ของพระองค์ แล้วพระองค์ทรงใช้สิ่งเหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติจะเป็นคนจะเป็นสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้อง ใช้เพื่อจะทำให้พระราชกิจของพระองค์สำเร็จนั่นเอง พระเจ้าทรงแยกน้ำในทะเลแดงเพื่อให้คนเหล่านี้ข้ามไปได้อย่างปลอดภัย และทรงบัญชาให้น้ำกลับมารวมกันเป็นผืนเดียว ในที่สุดเมื่อกองทัพอันเกรียงไกรของอียิปต์ไล่ตามพวกอิสราเอลลงไปในทะเล พระเจ้าก็บัญชาให้น้ำไหลกลับมารวมกลายเป็นผืนเดียวท่วมไพร่พลของพวกอียิปต์ม้าศึกทั้งหลายรวมทั้งกองทัพนั้นไปจนหมดสิ้นเมื่อชนชาติอิสราเอลเห็นฤทธานุภาพอันยิ่งใหญ่ของพระเจ้าอย่างเป็นรูปธรรมเช่นนี้แล้วจึงเป็นการยืนยันอย่างมั่นคงว่าหากพระเจ้าทรงนำหากพระเจ้าสถิตอยู่ด้วย ไม่มีสิ่งใดที่จะทำให้พระประสงค์ของพระองค์ต้องล้มเหลว เมื่อเป็นเช่นนี้ระยะเวลาของการวนเวียนอยู่ในถิ่นทุรกันดารถึงสี่สิบปีจึงเป็นบททดสอบความเชื่อมั่นและความเชื่อไว้วางใจในพระเจ้าของคนเหล่านี้ แต่ประวัติศาสตร์ได้เปิดเผยให้เห็นว่า คนเหล่านี้อ่อนแอและมักหวั่นไหวเสมอ พวกเขาลืมพระเจ้าเสมอและพวกเขาต้องการความสะดวกสบายเสมอ เมื่อพบกับความยุ่งยากลำบากก็มักจะหันหลังให้กับพระเจ้าเพราะฉะนั้นบทเรียนนี้เป็นบทเรียนสอนใจว่า เมื่อมีความยุ่งยากลำบากพระเจ้าทรงพระชนอยู่พระองค์จะทรงโปรดช่วยเหลือเกื้อกูลในเวลาที่เหมาะสมเราจึงไม่แปลกใจที่ชีวิตของพวกอิสราเอลที่ไม่มีความมั่นคงในองค์พระผู้เป็นเจ้าจึงลุ่มลุ่มดอนดอน และหวั่นไหวกับการทดลองเสมอเพราะพวกเขาไม่ได้ฝังรากลึกลงไปในพระคัมภีร์หรือพระธรรมคำสอนของพระเจ้า และไม่ได้เชื่อมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าอย่างแท้จริง ในเส้นทางชีวิตที่เราติดตามองค์พระเยซูคริสต์ของเราก็เช่นกัน เราจะต้องปลูกฝังความเชื่อของเราให้มั่นคงในพระสัญญาขององค์พระผู้เป็นเจ้าที่ว่า นอกจากเราแล้วไม่มีพระเจ้าอื่นใดอีกเลย คำถามก็คือเราเชื่อเช่นนั้นได้หรือไม่ หากเราเชื่ออย่างมั่นคงในพระสัญญาของพระเจ้า เราก็จะมีความมั่นคงมั่นใจในการดำเนินชีวิต ไม่วิตกทุกข์ร้อน หรือว่าวิตกหวั่นไหวไปกับปรากฏการณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้น เราจะไม่ยอมพ่ายแพ้ต่อการทดลองทุกรูปแบบ แต่จะยืนหยัดอยู่อย่างมั่นคงกับองค์พระผู้เป็นเจ้าในทุกกรณี เมื่อมีความทุกข์ใจขอให้มั่นใจว่า ไม่มีสิ่งใดที่ยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าผู้ทรงมีพระเมตตากรุณาพระองค์นี้อย่างแน่นอน เมื่อมีการทดลองทดสอบ หรือมีแรงจูงใจให้เราต้องโกงต้องกิน หรือตีความพระคัมภีร์เข้าข้างตัวเอง ขอให้มั่นใจว่าไม่มีสิ่งใดที่ประเสริฐและมีค่ายิ่งกว่าพระผู้เป็นเจ้าพระองค์นี้ ยามใดที่ดูเหมือนว่าทุกสิ่งจะมืดมนและเป็นไปไม่ได้ ขอให้มั่นใจว่า ทุกสิ่งย่อมเป็นไปได้ในองค์พระผู้เป็นเจ้า ขอเพียงแต่มีความเชื่อวางใจ และมอบชีวิตให้อยู่ในการทรงนำของพระองค์เท่านั้น เพราะพระเจ้าพระองค์นี้ทรงเป็นทุกสิ่ง และพระองค์ทรงประทานสิ่งดีที่สุดให้แก่พวกเราที่รักและติดตามพระองค์ พระเจ้าทรงเป็นพระเจ้าแท้และไม่เคยหลอกลวงใคร ไม่มีสิ่งใดที่จะยิ่งใหญ่ไปกว่าพระเจ้าพระองค์นี้ได้ ความเชื่อวางใจเช่นนี้นี่เองที่ช่วยเรามีความมั่นใจในการที่จะมีชีวิตอยู่ มีความชื่นชมยินดีและมีความสุขใจในทุกสิ่งที่พระเจ้าประทานให้อย่างพอดีและพอเพียง เราไม่ต้องการอะไรมากไปกว่านี้นอกจากให้มีชีวิตอยู่อย่างมีความสุข สุขภาพกาย สุขภาพใจก็ดี ร่างกายแข็งแรง จิตใจมั่นคง จิตวิญญาณมีความฟื้นชื่นขึ้นอยู่เสมอ ทำให้เราสำนึกในพระเมตตาคุณของพระเจ้า ทำให้เรามีความสุขกายสบายใจ และพร้อมที่จะถวายเกียรติแด่พระองค์ด้วยความสัตย์ซื่อ การที่เรามีชีวิตและมีทัศนคติเช่นนี้นี่เอง จึงได้ชื่อว่าเราได้รับพระพรอันประเสริฐเกินความคาดหวัง และเป็นแสงสว่างนำทางชีวิตในโลกที่มีแต่ความสับสนวุ่นวาย ในโลกที่มีแต่ความมืดมิด ในโลกที่มีแต่ความต้องการไม่มีวันสิ้นสุด เพราะพระเจ้าองค์นี้เป็นพระเจ้าผู้ทรงประทานตามพระประสงค์ของพระองค์ และประทานเพื่อให้เราทั้งหลายได้มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบาย ไม่ให้มีมากจนเกินไป ไม่ให้มีน้อยจนเกินไป เพราะถ้ามีมากจนเกินไป เราอาจจะหยิ่งยโส และอาจจะอวดตัว และก็ในเวลาเดียวกันอาจจะดูถูกเหยียดหยามผู้อื่น ถ้ามีน้อยเกินไป เราอาจจะดูถูกเหยียดหยามพระเจ้าว่าทำไมพระเจ้าไม่เลี้ยงดูเราอย่างนี้เป็นต้น ท่านผู้ฟังครับ หัวข้อที่บอกว่านอกจากพระเจ้าพระองค์นี้แล้วไม่มีพระเจ้าอื่นเนี่ยจึงเป็นการท้าทายให้เราลองแสวงหาพระเจ้าพระองค์นี้ดู ว่าพระองค์ทรงเป็นพระเจ้าแท้และเป็นพระเจ้าผู้ทรงไว้ซึ่งความเมตตากรุณาและทรงอยู่กับเราตลอดเวลาหรือไม่ถ้าเราเชื่อวางใจในพระเจ้าอย่างแท้จริงและมั่นคงขอให้มั่นใจว่าพระเจ้าพระองค์นี้จะไม่ทอดทิ้งเราเราต่างหากที่หนีห่างจากพระเจ้าเราต่างหากที่หันหลังให้กับพระเจ้าและนำความทุกข์ความเดือดร้อนและความยุ่งยากลำบากมาสู่ตนแต่ถ้าหากว่าเราเดินเคียงข้างไปกับพระเจ้า ติดตามพระองค์เจ้าด้วยความมุ่งมั่นติดตามพระองค์เจ้าด้วยความเชื่อศรัทธา ผมเชื่อว่าท่านทั้งหลายจะได้รับสันติสุขในใจ และท่านทั้งหลายจะได้มีความมุ่งมั่นมีความเชื่อมั่นในการที่จะเดินหน้าต่อไป และจะไม่ยอมแพ้สิ่งใดๆทั้งหลายทั้งสิ้นเพราะเชื่อว่าพระเจ้าเนี่ยทรงอยู่กับเราอยู่เสมอ และพระองค์ทรงโปรดเป็นที่ปรึกษาเป็นที่พึ่งพิงเป็นที่ลี้ภัย และเป็นกำลังเป็นผู้หนุนน้ำใจหนุนจิตชูใจให้เรายืนหยัดอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ของชีวิตขอให้มีความเชื่อมั่นและแสวงหาพระเจ้าพระองค์นี้ให้พบเมื่อพบแล้วอย่าทอดทิ้งพระองค์ติดสนิทอยู่กับพระองค์เหมือนกิ่งที่ติดอยู่กับต้นแล้วชีวิตจะมีความเจริญงอกงามท่านทั้งหลายก็จะมีความสุขทั้งกายและใจตลอดไป ขอให้ได้รับพระพรและสันติสุขจากองค์พระผู้เป็นเจ้าโดยทั่วกันครับ
โอ้พระเยซูผู้เป็นหนทาง ถ้าท่านได้เดินติดตาม ท่านไม่ต้องกลัวสิ่งใด หากมีทุกข์หรืออันตราย จะพบความมีชัย เมื่อได้พบพระเยซู โอ้พระเยซูผู้เป็นความจริง ถ้าท่านละทิ้งทุกสิ่ง พึ่งพิงองค์พระเยซู พระทรงรักและทรงเอ็นดู อีกทั้งทรงเป็นผู้ นำพาท่านสู่สวรรค์ เหมือนหนึ่งสถานวิมานแดน ไกล สวรรค์นั้นงามวิไล ไม่มีแดนใดเปรียบเหมือน มาเถิดนะอย่าด่วนหลีกหนี ท่านจะได้ชีวิต ตลอดอยู่ชั่วนิรันดร์ โอ้พระเยซูผู้เป็นชีวิต พระองค์สามารถลิขิต ชีวิตให้มีความหมาย ใน โลกนี้มีอันตราย แต่ถ้าท่านวางใจ จะได้ชีวิตใหม่เอ่ย วินสถานวิมานแดนไกล สวรรค์นั้นงามวิไล ไม่มีแดนใดเปรียบเหมือน มาเถิดนะอย่าด่วนหลีกหนี ท่านจะได้ชีวิต ตลอดอยู่ชั่วนิรันดร์ โอ้พระเยซูผู้เป็นชีวิต พระองค์สามารถลิขิต ชีวิตให้มีความหมาย ใน โลกนี้มีอันตราย แต่ถ้าท่านวางใจ จะได้ชีวิตใหม่เอ่ย
คุณผู้ฟังครับ ทีมงานสื่อมวลชนเสียงสันติขอขอบพระคุณ ศาสนาจารย์ดอกเตอร์ประดิษฐ์ ทะเกิงรังสฤษฎิ์เป็นอย่างยิ่งครับ ที่มาแบ่งปันข้อคิดเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้เราได้รับฟังกันในรายการ จุดประกายให้คิดเพื่อชีวิตที่คมชัด ตอนนี้เวลาของรายการหมดลงแล้วครับ เสียงสันติมีความยินดีที่จะให้คุณผู้ฟังได้เรียนรู้ศึกษาเพิ่มเติมเรื่องราวดีๆในการดำเนินชีวิตให้ประสบความสำเร็จครับ เพียงคุณผู้ฟังเขียนจดหมายแล้วส่งมาที่สื่อมวลชนเสียงสันติ ตู้ปนหนึ่งสามหนึ่ง ปนจเชียงใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ ห้าศู ย์ ศูนย์ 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 หรือโทรศัพท์ ศูนย์ ห้า สาม สอง สี่ สอง หก ห้า สี่ ทีมงานจะจัดส่งหนังสือไปให้ครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ ขอความรักและสันติสุขจากองค์พระเยซูคริสต์เจ้า จงดำรงอยู่กับคุณผู้ฟังทุกท่าน สวัสดีครับ